ในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Add-on ของเกม Minecraft เวอร์ชัน Pocket Edition กันนะครับ อันดับแรกก่อนที่เราจะโหลด Add-on นะฮะ เราก็ต้องหาเว็บที่เอาไว้โหลด Add-on ก่อน นั่นก็คือผมจะใช้เป็น DL เหมือนเดิม เหมือนกับคลิปเมื่อหลายปีที่แล้วที่ผมเคยทำไว้กับวิธีการลง Add-on ของเกม Minecraft ในตอนนั้นนะเนาะ ซึ่งหลายคนบอกว่ามันมีปัญหานะฮะ ได้ของไม่ครบบ้างอะไรบ้างนะฮะ งั้นก็ผมก็จะมาทำให้ดูอีกรอบเนาะว่าของผมทำแล้วมันก็ได้จริงๆนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องเลือก add-on ที่เราต้องการอยากจะลง ของผมก็จะเลือกเป็นนี่นะฮะ add-on อันนี้เลยนะฮะ เจออันไหนก็เอาอันนั้นนะฮะ <coughs> ต่อไปนะฮะ สิ่งที่เราจะมาดูนะฮะ นั่นก็คือเวอร์ชั่น นี่ฮะ เราต้องมาดูก่อนนะว่า add-on เนี่ยสามารถเล่นกับเวอร์ชันไหนได้บ้างนะฮะ เป็นเวอร์ชันที่ support นะฮะว่ามันจะเล่นกับอะไรไอกับตัวเกมเวอร์ชันไหนได้บ้างนะฮะ พอเราดูแล้วว่าMinecraft ของเราสามารถเล่นกับเวอร์ชันนี้ได้นะฮะ ก็ขึ้นมาที่หน้าดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะ นี่อยู่ข้างบนของไอตัวที่มันบอกว่าเกมมัน support เวอร์ชันไหนบ้างนะฮะ มันอยู่ข้างบนนี่แหละนะ มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์คือไฟล์ BP ก็ไฟล์ RP นะฮะ ก็ให้โหลดมาทั้ง 2 ไฟล์เลยนะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากที่เราโหลดทั้ง 2 ไฟล์เสร็จนะฮะ คือไฟล์ RP กับไฟล์ BP เสร็จนะฮะ เราก็ต้องมาที่โปรแกรมจัดการไฟล์ต่างๆนะฮะ ของผมจะเลือกเป็น ES ไฟล์นะฮะ ซึ่งใน Play Store ไม่มีให้โหลดนะฮะ ต้องหาโหลดในเบราว์เซอร์แทนนะฮะ นี่ฮะ ของผม นี่คือ ES ไฟล์นะฮะ หรือบางคนอาจจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้นะฮะ ที่มันสามารถจัดการไฟล์หรือเอกสารในโทรศัพท์ของเราได้นะฮะ ก็กดเข้าไป พอหลังจากเข้ามาในโปรแกรมจัดการไฟล์นะฮะ เราก็เข้ามาที่ตัวที่เราเก็บไฟล์ที่เราโหลดเอามาไว้เมื่อกี้นะฮะ ของผมไฟล์มันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะ นี่นะฮะ มาละ 2 อันนี้นะฮะ นี่ มันจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า นี่ฮะ RP นะฮะ แล้วก็ไฟล์ BP นะฮะ นี่ และสิ่งที่ควรจะทำต่อไปก็คือ แตกไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์นะฮะ ไฟล์อยู่ไหนแตกไฟล์นี่ เริ่มจากแตกไฟล์แรกก่อนนะ คือไฟล์ RP เราต้องแตกไฟล์นะฮะ เพื่อเราจะได้ย้ายไฟล์ไปตัวเกมได้ง่ายนะฮะ แตกไฟล์อีก <coughs> โอเคนะฮะ หลังจากที่เราแตกไฟล์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะได้มา2ไฟล์เนาะ ให้เรากดเข้าไปที่ไฟล์อันแรกคือไฟล์ BP ของเรา นี่ของอันนี้คือไฟล์ BP ใช่ไหมใช่ เป็นไฟล์ BP กดเข้าไป พอหลังกดเสร็จก็กดนี่ค้างเอาไว้ คัดลอกนะฮะ แล้วก็ไปที่ ตัวเกมของเรานะฮะ ของผมนะฮะ ตัวเกม Minecraft มันจะอยู่ที่ ไอ้นี่นะฮะ Android บางคนมันจะเป็นไฟล์เกมนะฮะ แล้วก็เป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นรูปโลโก้ของ Minecraft นะฮะ แต่ของผมอยู่ในนี่ Android Data แล้วก็เลื่อนหา นี่ฮะ ตัวเกม Minecraft อยู่ตรงนี้นะฮะ ของผม นี่กดเข้าไป ไฟล์ เกม โมแจง นี่ อันนี้สำคัญมาก คือต้องเลือกไฟล์ให้ถูกว่าจะเลือกไฟล์ที่เราคัดลอกมาไปวางไว้ไหน ไฟล์อันแรกที่เราจะลงก็คือเป็นไฟล์ BP นะฮะ ซึ่งคำว่า BP เนี่ยมันย่อมาจากไอเนี่ยนะฮะ นี่ behavior หรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดมันอ่านนี้หรือเปล่า กดเข้าไปนะฮะ กดเข้าไปแล้วก็กดวาง นะฮะ นี่คือไฟล์อันแรกนะฮะ เป็น BP นะฮะ นี่วางเสร็จ เห็นเยอะๆอย่างนี้นี่ไม่ต้อง <laughs> คิดมากฮะ เพราะว่าผมเคยลง add-on อื่นๆเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ไป ต่อไปเป็นไฟล์ต่อไป ก็คือไฟล์RP ใช่ไหม ดาวน์โหลด นี่ อันนี้ไฟล์ RP ของเรากดเหมือนเดิม ชึบ แล้วก็ คัดลอก จะคัดลอกหรือตัดก็ได้นะฮะ Android Data แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เกมของเราเหมือนเดิมนี่ผมอยู่นี่ ไฟล์เกม โมแจงนะฮะ อันนี้คือ RP ย่อมาจาก Resource Pack นะฮะ ก็ นี่ Resource Pack จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดเข้าไป กดวางได้เลยเหมือนกับที่เราทำ กับไฟล์อันแรกนะฮะ คล้ายๆกันเลย นี่ พอหลังจากเราวางไฟล์เสร็จเรียบร้อยฮะ เราก็ทำการเข้าตัวเกม Minecraft ได้เลยนะฮะ โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกม Minecraft กันแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> Add-on จะยังไม่สามารถทำงานได้ทันทีนะครับ เราต้องสร้างโลกก่อน เชด <coughs> นี่ แล้วเราก็มาอยู่หน้าสร้างโลกนะฮะ ก่อนอื่น ต้องเลื่อนลงไปข้างล่างนะฮะ นี่ฮะ เมนูทางขวาเลื่อนไปข้างล่าง เราจะเจอกับ นี่เมนูตรงนี้ครับ Explorer อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านไม่ออก <coughs> ผมไม่แน่ใจนะว่าบาง add-on มันต้องได้มันได้ใช้หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับ add-on ที่เราลงไปเมื่อกี้มันได้ใช้นะฮะ เราก็แค่ติ๊กนี่ถูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ติ๊กให้หมดฮะ แล้วก็ <coughs> มาอันต่อมาที่ซ้ายมือเลื่อนลงจนถึงอันสุดท้าย กดที่ Resource Pack เอ้ย Resource Pack แล้วก็นี่ฮะ Add-on มันจะอยู่ที่ My Pack กดปุ๊บเข้าไปดู นี่ฮะ นี่คือ add-on ที่เราลงไปก่อนหน้านี้ เราก็ activate นะฮะ มันก็จะมาอยู่ในนี้ฮะ ส่วนนี่อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเรากด Resource Pack ปุ๊บได้แล้ว อันนี้ก็จะเด้งเข้ามาใน Activate เหมือนกันแบบอัตโนมัติเลย ที่เหลือเราก็แค่ สร้างแต่ก่อนอื่นดูสิ ปรับ Creative ด้วย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวเกม Minecraft กันแล้วนะฮะ มาเรามาลองดูกันว่า add-on ทำงานหรือเปล่า เราลองเลื่อนไปถึงอันสุดท้ายดูนะในมัน นี่ ได้แล้ว นี่มีอาวุธเท่าที่เราต้องการ นะฮะ ใน add-on ตามที่เขาระบุเอาไว้เลยนะฮะ add-on ตามนี้ใช้ได้ไหม นี่ใช้ปาได้ฮะรู้สึกว่า ไอ add-on นี้ ถ้าเกิดเราใช้มันจะมีเอฟเฟกต์นะฮะ นี่ ใช้อาวุธ จะเกิดเอฟเฟกต์นะฮะ อย่างหอกก็จะวิ่ง อุ้ย เห็นไหม มีทอร์นาโดด้วย เท่จัดจัดถือว่าเท่อยู่ ต่อไป มีดนะฮะ ชึบ ก็ปาได้ ปาได้ปกติเลย ชึบนี่ หอกใช่ไหมเนี่ย อันนี้ก็ปาได้ ต่อไปชูริเคนนะฮะ ที่มันมีให้ สงสัยมีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์คือใช้แล้วหายตัว ตามนี้ฮะ ลองกับแกะแล้วกัน นะ ก็ ไม่เป็นไรหรอกเนาะเจ้าแกะน้อย นี่ โอ้โห ถือว่าเท่ใช้ได้นะฮะ นี่มีดนี่ก็ ใช้ได้นะฮะ ตามปกติเลย เอฟเฟกต์มี ปิ้ว เห็นไหม <coughs> เฮ้ยหมาป่า เรามาลองดูกับอาวุธอื่นกัน อย่างหอกอันนี้ อ๋อ ดินผุดนะฮะ อันนี้หอกเหมือนลูก Warden เลย ใช่ Warden ไหม <laughs> เสก Warden มา โอเค <laughs> ไม่ยุ่งแล้วกัน ไป ก็ <laughs> ถอยก่อนนะแล้วมาดูหอก fire กัน โอ้ยหมาน้อยไม่เอา โอ้ยโอ้ยไม่ <laughs> โอเค โอเค <laughs> ขอโทษ ขอโทษ กะจะมา วิธีการลง add-on ซะหน่อย สนุก ค่อนข้างสนุกเนี่ยลองดู Thunder หอกสายฟ้า ปกติ Ice Thunder ไม่ใช่ หอกน้ำแข็งฮะ หอกน้ำแข็งก็ในประมาณนี้ เสกเป็นน้ำแข็ง ถือว่าเท่ใช้ได้นะฮะ แล้วก็มี add-on ที่เท่กว่านี้อีกเยอะ Arrow โอ้โหโห เสกธนู เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็เป็นคลิป ต้นปีเลยเนาะ ก็หลังจากปีใหม่มาก็วันนี้ก็วันที่2แล้วนะฮะ คลิปก็น่าอาจจะลงใน วันถัดๆไปก็ได้นะฮะ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะ ก็คิดอะไรก็ได้สิ่งนั้นเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ มีเพียงเท่านี้ ผมก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ